อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมชื่อนายวิทยาดาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ห้าทับหนึ่งเลขที่สองครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายเรียนรถไฟฟ้าเลขที่ห้าครับมห้าหนึ่ง
สวัสดีครับผมนายนิกรมินายที่แปดมห้าทับหนึ่งครับ
สวัสดีครับผม Ausrin Maming ชั้นม ห้าทับหนึ่ง
เราวันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอเรื่องกฎของเกลูเซกจัดทำโดยม ห้าทับหนึ่ง ผู้ค้นพบก็คือ กฎของเกลูเซกถูกค้นพบโดยนักเคมีและนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสชื่อโจเซฟ หลุยส์เกลูเซกกฎนี้เป็นกฎเป็นหนึ่งในกฎพื้นฐานของแก๊สที่อธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างความดันอุณหภูมิ ที่ปริมาตรคงที่โดยระบุว่า
การใช้ทฤษฎี
โดยระบุว่าเมื่อปริมาตรและจำนวนโมลของแก๊สคงที่ความดันของแก๊สจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิสัมบูรณ์อุณหภูมิในหน่วยเคลวินซึ่งความหมายว่าเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นความดันของแก๊สก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับว่าเขาว่าเขาจะอธิบายยังไง
การใช้ทฤษฎีจลน์ของแก๊สอธิบายกฎของเกย์ลูแซก ภายในกระบอกสูบแก๊สเคลื่อนที่ตลอดเวลา สภาวะที่ปริมาตรและจำนวนโมลของแก๊สคงที่ เมื่อมีการให้ความร้อน อนุภาคแก๊สเคลื่อนที่เร็วขึ้นชนกับผนังภาชนะถี่มากขึ้น เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น ความดันเพิ่มขึ้น เมื่อลดอุณหภูมิ อนุภาคแก๊สเคลื่อนที่ช้าลง ชนกับผนังภาชนะถี่น้อยกว่าเดิม ทำให้อุณหภูมิลดลง ความดันลดลง
สรุปนะครับกฎของเกลูเซกตามนี้นะครับการทดลองของเกลูเซกคือการหาความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับความดันซึ่งถ้าเปรียบเทียบเห็นภาพก็คือในห้องมีซอมบี้อยู่ในอุณหภูมิปกติแบบอิสระ แล้วเมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิในห้องให้สูงขึ้นซอมบี้ก็จะวิ่งกระจัดกระจาย กระจัดกระจายเร็วขึ้นแล้วก็แรงมากขึ้น เพื่อดันประตูหาทางออกที่เราอยู่ข้างนอก ยังให้ซอมบี้อยู่แต่ในห้อง ก็ต้องหาอะไรที่หนักขึ้นมาดันประตูไว้ก็คือเพิ่มความดันนะครับเห็นไหมว่าง่ายนิดเดียวเองแค่ไม่ต้องจำสูตรเลยแค่นึกภาพให้ออกก็คือ เวลาเราจำมันก็แบบ จะยิ่งงงอันนั้นขึ้น อ่า นั่นนี่นะครับสูตรของเอ่อสูตรของเกลูเซก พี หนึ่งส่วนด้วย ที หนึ่งเท่ากับ พี สองส่วนด้วย ที สอง P ก็คือความดันมีหน่วยเป็น A T M P A M M H G T O R T คืออุณหภูมิหน่วยเป็นเคลวินตัว K นะครับ
ข้อที่หนึ่งนะครับกระป๋องสเปรย์ฉีดผงมีแรงดันภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค พี เอ ที่อุณหภูมิห้อง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ถ้านำกระป๋องนี้ไปวางไว้ในรถที่จอดตากแดดจนอุณหภูมิสูงขึ้นเป็น ห้าสิบ องศาเซลเซียส ความดันใหม่ภายในกระป๋องจะสูงขึ้นเป็นเท่าใด ข้อหนึ่งกระป๋องสเปรย์ฉีดผงมีแรงดันภายใน ยี่สิบห้า เค พี เอ มีอุณหภูมิที่ ห้อง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสคือ ที หนึ่ง ครับถ้านำกระป๋องไปวางที่จอดรถอุณหภูมิจะสูงขึ้นเป็น ห้าสิบ องศาคือ ที สอง ความดันภายในกระป๋องจะสูงขึ้นเป็นเท่าใด หาคำนวณนะครับ ที หนึ่ง ที หนึ่งเท่ากับ ยี่สิบสองนะครับองศาเซลเซียส บวกด้วย เอาอุณหภูมินะครับ แปลงเป็นเคลวินก็จะได้ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้า ก็ สองตัวนี้ก็มาบวกกันก็จะได้เป็น สองร้อยเก้าสิบห้า จุดสิบห้า เคลวินนั่นเองเอามาต่อที่ ที สองนะครับ ที สองก็คือจะเท่ากับ ห้าสิบ องศาเซลเซียส บวกด้วย สองเจ็ดสามจุดห้า ก็จะเท่ากับ สามร้อย ยี่สิบสาม จุดสิบห้า เคลวินนะครับ โอเคแล้วก็มาต่อ ที สอง เท่ากับ ที หนึ่ง คูณด้วย ที สอง นะครับ ก็ หารด้วย ที หนึ่ง ที สอง นี่ก็คือ ที สอง นี่ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค พี แอล นะครับ เค พี แอล เอ เค พี เอ คูณด้วย คูณด้วยสองคำตอบของสองอันนี้นะครับก็คือ สามร้อยยี่สิบสาม จุด L หารด้วย สอง สองร้อย เก้าสิบห้า ห้า เคลวิน ก็ ที สอง นะครับก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดหกห้า เค พี เอ นั่นเอง
แล้วเรามาดูกันที่ข้อสองต่อนะครับหลอดไฟที่บรรจุแก๊สชนิดหนึ่งมีอุณหภูมิ ยี่สิบสอง เซลเซียสมีความดันภายในหลอด ศูนย์จุดสี่ บรรยากาศเมื่อหลอดไฟแสงสว่างอุณหภูมิอาจสูงถึง สี่ร้อยสิบแปด เคลวินจงคำนวณความดันภายในหลอดไฟที่อุณหภูมิดังกล่าวแล้วเราก็มาทำที่ทำต่อนะฮะคือ ยี่สิบสอง เซลเซียสเนี่ยมันก็คือ T นะครับเนี่ย ที หนึ่ง และ ศูนย์จุดสี่ บรรยากาศมันก็คือความดันความดันก็คือ P นะครับ และคือ สี่ร้อยสิบแปด เคลวินเนี่ยนี่ก็คือ เอ่ออุณหภูมินะครับเนี่ยมันเขียนอุณหภูมิเราก็เขียนไป T สอง และสูตรของมันก็คือเอ่อ P หนึ่ง T หนึ่งเท่ากับ T สอง T สองนะครับ คือเขาต้องการ P สองนะครับเนี่ยจงกำหนดความดันภายในหลอดไฟที่อุณหภูมิดังกล่าว P สองเราไม่รู้นะครับว่าอะไร เออเราต้องหา P สองเราก็เลยต้องแปลงโจทย์นะครับกลายเป็น P สองเท่ากับ T หนึ่ง T สอง หารด้วย T หนึ่งอ่าแล้วก็ได้แบบนี้ต่อแล้วนะครับเราก็มาแทนค่าตัวเลขเลยนะฮะ เท่ากับ P หนึ่งคืออะไรครับก็คือ ศูนย์จุดสี่ นั่นเอง ศูนย์จุดสี่ เอ ที เอ็ม นะฮะเราต้องเขียนหน่วยด้านหลังด้วย คูณด้วย คูณด้วย T สองคืออะไรฮะ สี่จุดแปดนะฮะ เขียน K หน่วยของมันด้วย และคือยี่สิบสองเนี่ยมันคือเซลเซียสเราต้องแปลงมาเป็นเคลวินก็คือเราต้องเอาสองเจ็ดสามมาบวกด้วยนะครับ สองเจ็ดสาม บวกด้วย ยี่สิบสอง มันก็กลายเป็น K เราสามารถตัด K ได้เลยนะฮะ เมื่อเรา เอาด้านบนมาคูณกันมันก็จะได้ประมาณ สาม ศูนย์ เก้า หารด้วยสองเก้าห้านะครับ และคำตอบมันก็จะได้ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้านะครับ ซึ่งหน่วยก็คือ เอ ที เอ็ม นั่นเอง ซึ่งตอนนี้มันก็จบแล้วนะครับ
มาต่อข้อที่สามนะครับแก๊สชนิดหนึ่งบรรจุอยู่ในภาชนะเหล็กหนาทรงกระบอกขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ความดัน เจ็ดร้อยหกสิบ เอ็ม เอ็ม เอช จี อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เมื่อเพิ่มอุณหภูมิฉันได้ความดันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม เอ็ม เอช จี อุณหภูมิสุดท้ายของแก๊สชนิดนี้เป็นกี่องศาเซลเซียส เรามาทำสูตรก่อนนะครับสูตรของเรื่องนี้ครับก็คือ P หนึ่ง P หนึ่ง นะครับส่วนด้วย T หนึ่ง P หนึ่ง ส่วนด้วย T หนึ่ง นะครับ เท่ากับ T สอง ส่วนด้วย T สองนะครับ ด้วย T สองนะครับ ดูนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบ องศา เจ็ดร้อยหกสิบ เอ็ม เอ เอช จี ก็คือ P หนึ่ง P หนึ่ง เรามีแล้วนะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสก็คือ T หนึ่ง เราก็มีแล้วนะครับ ส่วนอุณหภูมิจนได้ความดันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม เอ็ม เอช จี ก็คือ T สอง นะครับ เรามีแล้วนะครับ โจทย์โจทย์ถามหาอุณหภูมิสุดท้ายของแก๊สชนิดนี้เป็นกี่องศาเซลเซียสนะครับ โดยเราจะแปลงสูตรนะครับ เราจะหา T สอง ครับ T สอง ก็คือ T สอง โจทย์สูตรก็คือ T สอง
จะเท่ากับ P สอง คูณด้วย T หนึ่ง ส่วนด้วย T หนึ่งนะครับ เราเราก็มาแทนค่าเลยนะครับ T สองก็คือ T สองเราก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม เอ็ม เอช จี นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม เอ็ม ส่วน T เรานะครับเราแปลงเป็นเคลวินนะครับก็จะได้ สองร้อย เจ็ดสิบสาม บวก ยี่สิบห้า เคลวินนะครับ ส่วนด้วยครับ ส่วนได้เจ็ดร้อยหกสิบองศา เอ้ยส่วนได้เจ็ดร้อยหกสิบ เอ็ม เอ็ม เอช จี เอ็ม เอช จี นะครับ หน่วยเหมือนกันตัดกันเลยนะครับ ตัดศูนย์
เอออะไรวะ
ตัดศูนย์เหมือนกันนะครับเราก็จะได้ T สองครับเราก็จะได้ T สองจะเท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบแปด เคลวินนะครับ จากนั้นเราแปลงเคลวินนะครับเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเคลวินนะครับเปลี่ยนหน่วยเคลวิน เป็นหน่วยเคลวินเป็น องศาเซลเซียสนะครับก็จะได้ T สองเท่ากับ ห้าร้อย ห้าร้อยแปดสิบแปด ลบสองร้อยเจ็ดสิบสาม ลบสองร้อยเจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับแล้วเรามาลบกันนะครับก็จะได้ สามร้อย ห้าองศาเซลเซียสนะครับนี่คือคำตอบของเรานะครับ T สองก็จะเท่ากับสามร้อยสิบห้า สามร้อยสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ